สวัสดีค่ะ ก็วันนี้อยากจะมาพูดเรื่องที่แบบว่ามีคำถามในหัวใจบีนค่ะว่ามันมี stage หนึ่งที่บีนรู้สึกว่าไม่รู้จะทำไงต่อไปดี มันเหมือนหาทางออกให้ชีวิตไม่ได้ ไม่รู้ว่าชีวิตจะไปในทิศทางไหนดี จะต้องทำยังไงคะเบื้องบน แล้วสิ่งที่ข้างบนเขาบอกบีนที่อยากฝากบอกเพื่อนๆมาค่ะ มันคือสิ่งที่แบบว่า Amazing มากๆ คือมีคนมาตอบบีนค่ะ บอกว่าไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เหมือนมันอยู่ในภาวะแห่งการไม่ต้องกระทำไม่ต้องกระทำอะไรเลย อยู่เฉยๆ โฟลว์คือปล่อยให้ทุกอย่างมันดำเนินไปในแบบที่มันต้องเป็นและมันจะต้องเป็น คือมันเหมือนธรรมชาตินะคะเวลาที่บินแบบ เวลาเพื่อนๆลองไปสังเกตธรรมชาติก็ได้ ธรรมชาตินะคะ อย่างแบบต้นต้นไม้ไผ่ หรือว่าต้นมะม่วงอ่ะ ไม่เคยพยายามทำอะไรเลย แต่สุดท้ายอ่ะจะมีน้ำมาลดทำให้ดอก หรือผลผลไม้อ่ะมันออกงดงามของมันเอง หรืออยู่ก็มีคนมาช่วยให้มันเติบโตงดงามเอง มันก็เหมือนสภาวะของเราตอนเนี้ยที่สมมติว่าถ้าเพื่อนๆอะยังไม่รู้ว่าทิศทางในชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยควรจะไปในทิศทางไหน สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยคือ อยู่ในสภาวะสมดุล สภาวะสมดุลคืออะไรคะ สภาวะแห่งความสบายๆผ่อนคลาย ชิลๆ relax แล้วก็ทำอะไรก็ตามที่ตัวเองมีความสุขยิ้มหัวเราะ และนั่นแหละ สภาวะแห่งการแค่นั้นแหละ สุดท้ายอ่ะเพื่อนๆจะเจอทางที่ใช่เอง จำบินไว้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเจอมันเอง แค่เพื่อนๆผ่อนคลายสบายๆอาจจะมีคนช่วยส่งโอกาสมาให้ ถ้าเจอโอกาสใดๆก็แค่เปิดใจเท่านั้นเองนะคะ มันเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จะทำยังไงต่อดีทั้งทั้งงานหรือความรักนะคะ ก็ผ่อนคลาย ปล่อยให้ทุกอย่างมันดำเนินไปตามธรรมชาติค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย